หากใครกำลังมองหาเครื่องปริ้นอยู่ ห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้เลย เราคัดมาให้กับ 3 รุ่นยอดฮิต ราคาดี ใช้งานง่าย ไม่ว่าใครก็สามารถใช้ได้ แถมยังฟังก์ชันครบจบในเครื่องเดียว แต่ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าสนใจเครื่องไหนสามารถสั่งซื้อได้ผ่านลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้เลย 1. Brother Inkjet Printer Multifunction รุ่น DCP-T520W มาด้วยดีไซน์สีดำเรียบหรู มีฟีเจอร์ครบถ้วนทั้งพิมพ์ สแกน และถ่ายเอกสาร พิมพ์สีดำได้สูงสุดถึง 7,500 แผ่น และพิมพ์สีได้สูงสุด 5,000 แผ่น สามารถพิมพ์สีขาวดำได้ภายใน 10 วินาที และปริ้นสีได้ภายใน 6.5 วินาที ทำให้ประหยัดทั้งเวลาและประหยัดทั้งเงิน มาพร้อมกับแท้งในตัว สามารถเติมหมึกเองได้เพียงแค่เอียงขวดหมึก 45 องศา รองรับงานพิมพ์ได้อย่างหลากหลาย มีรับประกันให้ 2 ปี เครื่องนี้ราคา 5,590 บาท 2. Canon Pixma รุ่น E4570 Printer Inkjet ไร้สาย เครื่องนี้เป็นแบบ All in One ไม่ว่าจะปริ้น สแกน ถ่ายเอกสาร หรือส่งแฟกซ์ ก็สามารถทำได้ทุกอย่างได้อย่างสบายๆ รุ่นนี้สามารถพิมพ์ทั้งสองหน้าแบบอัตโนมัติ การถ่ายเอกสารและสแกน สามารถป้อนเอกสารอัตโนมัติได้ถึง 20 แผ่น พิมพ์ขาวดำได้ถึง 9 ภาพต่อนาที และพิมพ์ภาพสีได้ 5 ภาพต่อนาที เครื่องนี้เป็นระบบไร้สาย ติดตั้งง่าย สามารถสั่งพิมพ์ได้จากมือถือ และระบบคลาวด์ แถมยังรองรับ Mac OS อีกด้วย รุ่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ มีรับประกันให้ 1 ปี ราคาเพียง 2,890 บาท ถ้าสั่งซื้อผ่านลิงก์ในคอมเมนต์ มีบริการส่งฟรีให้ด้วยนะ และตัวสุดท้ายกับ Epson EcoTank L3210 เครื่องนี้เป็นเครื่องปริ้นแบบ Multifunction รองรับการใช้งานทุกรูปแบบ ควบคุมการทำงานได้ทั้งผ่านปุ่มบนตัวเครื่อง หรือแอปพลิเคชันของ Epson สามารถปริ้นภาพไร้ขอบได้แบบมืออาชีพได้สูงสุดถึงขนาด 4R ให้ประสิทธิภาพการทำงานที่ดีด้วยความเร็วในการพิมพ์ขาวดำสูงสุด 10 รูปต่อนาที และพิมพ์สี 5 รูปต่อนาที ให้ปริมาณงานพิมพ์ที่สูงขึ้น และเพิ่มความคุ้มค่ามากขึ้น ด้วยหมึกเพียงแค่ 1 ชุด ให้งานพิมพ์ได้สูงสุด 4,500 หน้าสำหรับการพิมพ์ขาวดำ และ 7,500 หน้าสำหรับการพิมพ์สี การรับประกันครอบคลุมถึง 2 ปี หรือ 30,000 แผ่น คุ้มค่าขนาดนี้แต่ราคาเพียง 4,590 บาท ถ้าใครสนใจเครื่องไหนเป็นพิเศษ หรืออยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติม สามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ด้านล่าง description หรือในคอมเมนต์ได้เลย